สวัสดีครับ แฟนๆวอลเลย์บอล แฟนๆบ่าวสองลูก โปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหญิง PEA วอลเลย์บอลชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี 2024 วันนี้ครับ 26 กรกฎาคม ยังเป็นรอบคัดเลือก ภาคเช้าเริ่ม คู่แรก 9 นาฬิกา ชุมแพศึกษา พบโรงเรียนอบจ.เลย 10 นาฬิกา 30 นาทีทีมชาย สุวรรณคูหาพิทยาสรรค์ พบเทศบาลบ้านสามเหลี่ยม 12 นาฬิกาทีมชาย เมืองเตาวิทยาคม พบเมืองพลพิทยาคม และเวลา 13 นาฬิกา 30 นาทีทีมชายอบจ.สกลนครพบเทศบาล 6 อุดรธานี อันนี้รอบคัดเลือกภาคเช้า ติดตามชมติดตามเชียร์เยาวชนชาย เยาวชนหญิง รายการ PEA วอลเลย์บอลชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ประจำปี 2567 ด้วยกัน มีลิงก์มาปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปนี้ครับ